ช่วงเดือนนี้ต้องยกให้คนนี้เลยจ้าพี่โก้ของเราวันเกิดของนางเนาะ แล้วใดๆแล้ววันเกิดของนางอะธีมเนาะเขียวเหลืองอะ <laughs> อะไรกันเนี่ยจ้า อืมเขียวเหลืองใดๆแล้ว บางทีก็เอ๊ะมันวันเกิดใครวันเกิด แฝดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยความน่ารักของน้องเนาะทั้งนุกทั้งปายเขาแบบ เขาเป็น buddy กันจริงๆเขาเป็นเพื่อนที่รักกันมากคือแบบจะสถานะอะไรก็ไม่รู้นะ คือมันสุดท้ายแล้วมันแล้วแต่น้องเนาะพวกเรามันได้หมดแหละเรารักเขาอะอืมส่วนตัวบุ๋มนะอันนี้ใครจะยังไงไม่รู้ เขาน่ารักมากเขาขาดกันไม่ได้หรอกทุกคนสองคนเนี้ยเขาแบบ สถานะไหนก็ตามเขาเป็นแบบนี้แหละ ดูไลฟ์สิมีแต่ปลาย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 ด้วยความเคยชินหรือเปล่าความเป็นเพื่อนกันความเคยอยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้สิเนาะ อืมใครจะเข้ามาก็ผ่านปลายอะอะไรอย่างเงี้ย ใครจะเข้ามาหาปลายก็ผ่านนุกอะไรอย่างเงี้ยเขาน่ารักอะรักเขา birthday คนโก้
ครับเชิญชวนทุกคนนะครับผมเชิญชวนทุกคนมางานวันเกิดนะครับวันพรุ่งนี้นะฮะ เสียงเบา
อืมไม่รู้มือถือไปไหนจะปิดละ
ซื้อใหม่ซื้อใหม่นะ ซื้อใหม่เลยละ เอ่อเชิญเชิญชวนทุกคนมางานวันเกิดนุกพรุ่งนี้นะครับมันไม่ได้มีอะไรมากครับเป็นปาร์ตี้ เป็นงานอ่าเป็นงานปาร์ตี้สบายๆเป็นงานปาร์ตี้รอยยิ้มนะครับมาร่วมเอาพลังบวกมาร่วมเอาความรักด้วยกันนะครับ นี่ครับแล้วก็มีหลายๆบูธหลายๆอย่างเลยพรุ่งนี้รอชมได้เลยครับ <coughs> อันนี้ที่ที่เว้นไว้อ่ะ พี่ตะแกน่าจะเว้นไว้ก็พอดีเลยนุกคิดออกเลย เอามันมันที่นุกจะไปเอารางวัลมันจะมีรางวัลคู่ที่นุกกับไปเอาไว้ค่ายแต่นุกทักเอ่อขอยืมพี่สิงห์แล้วแหละนี่รางวัลคู่นุกไปจะเอาไว้ที่ค่ายเอาไว้โชว์เดี๋ยวจะเอามาไว้ตรงนี้รางวัลคู่ นุกไปอาจจะตรงนี้กับตรงนี้อันนี้เอาลงมาไว้ข้างล่างสักหน่อย ได้โอเค จุ๊ปปี้เบบี
บ๊ายบาย
มีของแถมให้ผมไหม
ผมมีปิ๊กมาแจกครับ
โอ้ยขอบคุณมากๆนะพี่ เออคุ้นๆนะเนี่ยเห็นอยู่ทุกเวทีเลย
ฝากฝากฝากผมทำโปรเจกต์ให้
โอ้ยขอบคุณครับ
คุณนุ๊กวันเกิดคุณนุ๊กฝากด้วยนะฮะทุกคนที่มาจะได้ปิ๊กหมดครับ
โอ้ย เนี่ยคุ้นๆเหมือนเห็นอยู่บนบนเวทีอยู่บนอยู่บนไมค์คนคุณนุกคุณปายเต็มเลยเนี่ย
มันเห็นใช่ไหม ผมแจกอยู่ ใช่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 อยู่ที่ไมค์ผมเป็นคนไปติดเองฮะ
อืม แล้วโยนให้มาประมาณคนละหกอันแล้วโยน เอฟ ซี วันนั้น เอฟ ซี ตบกันเข้าโรงพยาบาลแยกกันนี่แหละ
เอาเพราะว่าแยกปิ๊กอันนี้
แยกปิ๊กกันนี่แหละ
บางคนเนี่ยได้สองอันก็มีเขาไปทุกคอนเสิร์ตเขาก็บอก
เออนั่นสิ อืม
เลขที่ออก
เลขที่ออกนะครับ
เก้าแปดห้า
ครับว้าย
เรียง
แต่ว่าอย่าอย่าซื้อนะถ้าเป็นผมแล้วถ้าไปไปได้อยู่ถ้าเลขถ้าเลขมาแบบเนี้ยแล้วถ้าบอกเนี้ยยากมากที่จะถูกเอ้ยไปไปทั้งไลฟ์ ใช่ครับโคไปไปเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญสำหรับนุกเลยเลยนะครับ เป็นเพื่อนที่แบบโอ้โหถ้าไม่มีปาย ไม่มีวันนี้แน่นอนครับ กล้าพูดได้เลย
มามามา
สำคัญ ปายมันสำคัญกับชีวิตนุกมาก เพื่อนที่รักที่สุดเลย แต่เพื่อนคนนี้ไอ้เพื่อนยาก
ทำไมเพื่อนยากคนนี้เป็นยังไง
ไปไปหรอ
เพื่อนยากคนอืม
ก็ถ้าไม่มีปายก็ไม่มีนุกในวันนี้ ถ้าไม่มี
แล้วแล้วบาร์เทนเดอร์ที่เอามานี่คือ
เอาให้มันนั่นแหละ
แล้วคนอื่นกินได้ไหม คนอื่นไปชิมด้วยได้ไหมหรือว่าให้คุณปายได้กินคนเดียว
ก็ให้ปายไปจัดการเอาเองก็สั่งมาให้แล้ว
อืม
แต่ยังเมามากนะถ้าเมาโดนนะ
อืม
โหดด้วย อันนี้เอาไว้ไหนดีวะลูก
ต้องอันอันเดียวชั้นเดียวอะค่ะเพราะมันยาว ใช่
ไปข้างหลัง
ได้ลองวางก่อนลองวางก่อน
โอ้ย
โอ้อันนี้ภาคภูมิใจน่าจะไว้ข้างบนนะเนี่ย
โอ้ยภาคภูมิใจมากเลย
ไม่ไม่แค่ให้ลองวางก่อนไงเดี๋ยวเดี๋ยว